ข้อยม้างฟิล์มกระจกโทรศัพท์ข้อยออกแล้วนี่
หอยคาง เป็นค่อยเหมือน
กลางบ่ บ่แม่นแข้งบ่
เออหอย โอ้หอยคาง เมื่อนั้นเขาก็
นะ
แกะอัน ฟิล์มออก
เสียงไปได้วะนี่
ใจหายแหง
เสียงไปได้ว่าหอยคางนี่
คางอะไรพ่อใหญ่งัด
หาต้นฉบับเด้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ขอต้นฉบับ
เออพ่อใหญ่งัดเอาคางเป็น พ่อใหญ่งัดคางเขาพ่อใหญ่ดาฟังนี่ดู
เออ
หึ
คางเขาพ่อใหญ่ดาฟังนี่ดูสิ
ทางบ่เป็นมันต้องให้เจ๊นง
เออ
<laughs>
ไม่ย้านหยังนำเขาอยู่บ่ หมู่เจ้านั่นล่ะบ่มีน้ำยา บ่เป็น
เออแม่น จะขนมจีนนะจะว่าให้เบิร์ดมื้อนั้น
มีแต่ขนมจีน
เอา
ให้เบิร์ด
ต้นฉบับเลยนะ
โอ้ ยเลย มีแต่ขนมจีนบ่มีน้ำยาว่าซั่น
เออ ครบสี่เด้อมีคนเอาบ่นี่
เอาอยู่ เอาอยู่
เออ เนี่ย
อืม เออเสียงเพราะใช่ปะ เสียงเพราะใช่ปะ ทานทาน ทานอยู่
จะ พ่อใหญ่งัดเจ้าไปอาทิตย์เคยโขบนะ พ่อใหญ่งัดเพิ่นอันเอียงก็เพิ่นดึกโทรศัพท์ทิ่มสองรอบสามรอบแหละ
เป็นยังหัวฮ้อน
เออเราเล่นบ่ออก
ว่า ป้าปานนั้นพุ่นติ
เล่นนำพ่อใหญ่ปุยมุ้ยตั้งแต่ตีสองเมื่อคืนนี้จนพ่อใหญ่ปุยมุ้ยนอนหนี
บ่ คักใจหมู่เจ้า
จนว่ารถมาเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะโอ้ยจนว่าใจหาย
เราบ่หลับบ่นอนบ่ปุยนุ้ย
พ่อใหญ่
เนาะ
ก็ได้
ปุยมุ้ยจนนอนหนีหว่างตีสามกว่านี่ล่ะตีสี่นี่ล่ะ
มีโตชุบกัน
เป็น
มีตัวซุปมีตัวซุป งัดอู้อู้อู้งัด
เออมันชุบล้อให้เราไปตัว
กำลังไปกำลังไปโอ้แล่นแบบ ร้อยซาวเลยนี่เอ้ามันหลอกซื่อๆตินี่
มันชุบล้อ บ่แม่นมันไปเปิดกล่องอยู่ในอันนั้นบ่
แม่นแม่นเขาอยู่ใน
นี่ๆๆของข้อยนี่ของข้อยนี่บ่
สุด
คือแบบแบบแบบๆอยู่นี่
บ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
ข้อยบ่ทันได้ฮอดบ้านไม้บ้านเมยนำหมู่เจ้าเดะ
มาเครื่องดีดเครื่องดีด
ไปไวแต่จาน
เครื่องดีด
ป้ามันเก็บไปเปิดแล้วแถวนี้
นัดเดียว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 โอ้โห
แล่น ไว
ลม
บ่ดาวอ่ะดอกละสี่สิบห้า
ตายไปดิ ตายไปดิ
อืมทำเสียงงั้นเบิ่งแหน่
<laughs>
มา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 ไปว่าแต่แม่งแต่แม่งนี่มีตูนะเนี่ย
มันเห็นเก็บเสียงเขาจะเล่น เอ็ม โฟร์ รางวัลเกมนี้ ลองเล่นอัตราการยิงสองลองเหมือน
ตัวใด เอ็มโฟนะ
โห สามขีดบ่จัดมันจากสามขีดนี่
ของพวงอยู่นี่เด้อผู้ใดสิได้
มาค่อยสิลองเล่นเบิ่งจะรอดบ่ล่ะ เอ็ม พี ห้า แต่งขีดหนึ่งเด้อ
ข้อยได้แล้ว
โอ้ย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 
โอ๊ย เจ้าคือร้องอ๊อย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงบ่โดน
อ๊อยแล้วเดะพี่ตา
มามา
<laughs> เจ้าคือค้างว่ามีอารมณ์แม่
มามามา
เจ้าคือมาว่าเดี๋ยวนั้นเอ้ยเอ้ย
ขี่ไปหลังคายกขี่เครื่องบินไปยกจักสองคนมันอยู่ชั้นล่างเด้อ
ได้ล่ะ
เฮ้ย ข้อยได้เหรียญคนหนึ่งแล้วเดะ
มันก็ได้คนหนึ่งแล้ว
ลุยฉันนะก่อยลุย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ค้างว่าเป็นตะมันจังหน่อย
แม่ดาเขาเลยเจ็บหนักแล้ว
ทางใดพี่
เจ็บหนัก
อยู่ฝั่งอันฝั่งพี่ฝั่งหอดูดาวพี่พี่พี่
โอ้
ข้อยดีใจข้อยสิบ่ตายติหนิ
อยู่ฝั่งอัน
<laughs>
มาแล้ว
บ่เห็นเลยพี่โอ้เจอแล้วเจอแล้วดาวไปดาวไปบดบดอ่ะ
โอ้บอทวะ ตายแล้วตายแล้วบอทบอทบอท
หุ่นนะ
<laughs>
บอดว่าซั่น
โอ้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
ที่ไอวอลก็เด้อ
เจ้าคือกล้า ใหญ่เอ้ย
โอ้มันเอาของมาแจกหลายแท้วะ
นั่น มันเปิดอันนั้นเรียนมาหาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่แล้วเราที่เปิด พ่อใหญ่ดาบ่เปิด
แมนครับโอ้มันเพิ่งลงพี่มันเพิ่งลงเพิ่งลง
ไปที่ ดีดไปเอา
ตุยดากมันตุยดากมัน
อยู่หออยู่หออยู่หอ
แม่หออือข้อยเอาปืน
ป้าแต่จุดสวดอยู่ว่ะ
อืม
อือหือไอ้สอง
เดี๋ยวเจ๊นุ้งคนเล็งก่อน
บ่ดาวอ่ะ
แตกสวดๆอยู่เพิ่นว่า
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
มันแล่นอยู่ลุ่มนี่แหม่เมื่อกี้นะ
เรียบร้อยไปหนึ่งตัวดาวไปดาวไป
ล้ม ล้มล้มล้ม
ฆ่ามัน
ข้อยคือบ่เห็นหยังวะ
เบิดแล้ว
ยังเด้อยังเด้อได้
เบิดแล้วเบิดแล้วตาดาเบิดแล้ว
ได้ เบิ่ละบ่ลงชนะเฮาแวบอือหือ
วีเอสขีดหนึ่งเจ๊นุ้ง
ข้อยได้สองขีดแล้ว
เจ๊บุเปลี่ยนเอาขีดหนึ่งวะ
บ่หาทำนะ
นี่นี่อ๋อ
เดซี่ใช่ไหม
เอ็มซีนี่เอ็มซีแต่งสองขีดนี่
โอ้ยฟังอาบเป็นโฟแล้วแม่
เดี๋ยวเป็นสองขีดเด้อ
เอ๊ะมันสู้กันพู้นน่ะพู้นทางเขามา ซุบกันซะห่าสู กูสิเข้าวง
อย่างวะ
ไปเฮาเข้าวง หามัน
ไปเลยไปเลยนำเลย
โอ้ยมันแล่นใส่ตีนหลาย
นำมันจั่งใดล่ะมันแล้วอะ
วันเดียวแล่นใส่แต่ตีนได้เจ้านี่
อืม
ตามพ่อใหญ่งัดแล่นมายามใดโดนตีนเขา
มันข้อยเห็นมัน
บ้านฟาร์ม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 มีตัวเด้อ
หนีก่อนข้อยเข้าวงก่อน
บ้านไม้ก็มีนี่นี่นี่
เออ สร้างมัน มาเข้าวงดักมันพี้
วงได้นี่เขาอยู่นี่
นี่ข้อยสิมาอยู่บ้านนี่
ไปไปไปหาสตาร่าล่ามันเฮา
เฮ้ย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 บ้านอันนี้บ้านอันนี้นี่ต้นนานี่
ปันตู้ซื้อ
คือ มันกำลังแดงเขามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 แดงขึ้นไปเร็ว เออ
เออ ดาวไปดาวไป
เขามาทำแม่มูเจ้า
กำลังไป มาดิครับยิง ยิงยิงยิง
เอามันไปได้แล้ว
โอ้ยตก
ลงลาง
ลงรถลงรถ
กู้ กู้กู้
เฮ้ยดาวดาวดาวลงรถดาวแล้ว
ตัวอยู่นี่เดี๋ยวตายแล้วบ่
บอบอบออีห่านี่ไปไหน โอ้นี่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 เขาอย่างงัด
Double kill.
งัดงัดงัดเข้ามา
เอาไปในบ้านเขาไปในบ้านเรา
เอาไปไหน
เอาอีปอบนี่มันคือ
โอ้ยอีห่านี่ เอามันแม่
เอา เอามันไม่เอาแม่
ไอ้ต้องทางมา
เอา
อีห่า
Triple kill.
ขามันยิงขามัน ยิงขามันก่อนเอา
กดใส่ดิ
ครับได้อะไรลูก โอ้มันได้เยอะเกิดมันเยอะแยะเลยว่ะ
พี่มันให้ข่อยนะโอ้ยอย่างงัด ปิดลึกแท้
แช่ตู้เย็นหมดไหมน่ะ ไม่หมดหรอกตู้เย็นมันเล็กกันลูก
ซื้อเกาะก่อน
นี่ลงรถเด้อ
เหรอ จ้ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อไอ้วอก่อน
ชื่อเพื่อนเนี่ยชื่อเพื่อนเนี่ย อ้าคนไหมเหลือสิบแปดคนไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อยู่ไสอยู่ไส
ตานี่ข่อยคือบ่ได้ยิงไผ
บ้านแอลบ้านแอลบ้านแอลพี่ ดาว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  ยิงดาวมัน
เดี๋ยวข่อยซ้ำศพให้
Quadra kill.
ซ้ำแต่ศพให้หมู่ก็พอ
ข้างบนพี่ข้างบนข้างบน ทั้งพลิกทั้งพลิก
ป้อมมีเด้อป้อมป้อม
อยู่เสาไฟอะพี่
ข้อยขึ้นไปข้างเทิงหาพี่ตาก่อน มันจั่งได้เปรียบมัน
เอ็มโฟสามขีดอยู่นี่เด้อ เป็นโคซ่าแหละ
โอ๊ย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 เจ็บจัด
ป้อมดาวป้อมดาว ป้อมดาวป้อมดาว
สวยสวยยึดเลยพี่ขึ้นยึดเลยเจ้า
เริ่มมาแล้วตีเขาอย่างงั้น
บ่บ่ทันมาปานใด
ขึ้นยึดป้อมเลย
ยังว่าว่าวันใดว่าเอออุ่นค่อยค่อยอุ่นเครื่องไปเทละหน่อย
เว้ย
ของเพิ่นยังบ่มาเนาะเพิ่นว่า
มันสิคลานไปไสบักหำ
ได้งานนักหลายวะเมื่อคืนนี่
อื้อ
โอ้หลัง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 บักหลายเด้อนั่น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 เพิ่นนั่น
หลุด อ่ามีอยู่สุทาง
อยู่โฮมกันไว้
พี่ตาโทรลงมาพร้อมข้อยเมื่อกี้
ล้มล้มล้ม
หลัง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 
ซ้ำเจนุ่งซ้ำ
เฮ้ยมีตัวเกิด
มีตัวไหม
บ้านแอล
ยิงลมยิงลมไปมันลัดคิวบัดซุ่มหาทั้งเทิงนั่น
มันตีเดียวกัน มันซูบกันแหมพ่อใหญ่
บ่บ่บัดทั้งผีนะ
เออ ที่โตเรียก airdrop
ขี่มอไซค์ไปสุดแล้วบ่
ว้ายไปซุบกันละบักห่างเอ้ย
อยู่บ้านแอลก็มีพี่ตา บ้านแอลแล่นลงมาหาเขา
มีรถมันมีรถติด
มันเข้าไปซูบกันอีกแล้ว
ยิงรถมันยิงรถมัน
เราได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ซุบกันอีกแล้ว
Dominating.
แล้วลงไหมลงไหม
บอกห้านี่คืองานผีใช่ปะ
หาอยู่บ้านใหม่ล้มแล้วหนี
โอ้มันสูบลมมาเป็นร้อยเลยวะ
เขากระขาเป็นร้อยเลยพี่ โอ้ยลบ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 
เหี้ยเอ้ย
Unstoppable.
มันคือซุบกันดีแฮะแมงนี่
บ้านเอวหลายวะ เอาลงแล้วบอกกัน
เจตาเจ็บหนักแล้วแล่นมาหาเจ้าแล้วเอาเจเจนงเจนง
อยู่ไส
สวย
เหลือสองเหลือสอง
สองตัวสองตัว
บ้านเอวพี่บ้านเอว
อยู่บอส อยู่บอสเสาไฟเสาไฟ เออนั่นแหละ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 
เออโหดโหดโหด
เรียบร้อย
เกมหมดเจ้าที่เล่นเกมแนวนี้